น้ำหนักดีที่แน่ๆลูกใหญ่น้ำหนักดีหนามโต ก็ นี่แหละ <laughs> ถึงได้ใช้มาเป็น10 ปีไงถ้าของใช้แล้วมันไม่ดีอ่ะปีเดียวเราก็ไม่เอาแล้ว
ช่วงนี้ยังไงแล้วเราต้องทำให้เบ่งขึ้นมาให้ได้ช่วงนี้ช่วง60 60 70 80 85เต็มที่ ช่วง60วันเนี่ยเต็มที่แล้วช่วงนี้กำลังพีคกำลังพัฒนาได้ไวเนาะไวเราก็ต้องอัดเข้าไปตอนนี้เดี๋ยวสัก80วันเราก็เริ่มเบาใช้ โฟโทนิก25 30ครึ่งกิโลน้ำ200ลิตร เมนิเพก แคลแม็กก็200 CMP 20 cc เนาะต่อน้ำ200ลิตรนะ ไม่ต้องกลัวหนามไม่มีแตก ปกติ10วันรอบก็ต้องกระเถิบมา7วันรอบหรือ8วันรอบ สักประมาณ3รอบวันหนึ่งโตได้ประมาณ1เซนรอบลูก ประมาณนั้น ถ้าเราอัดดีๆนะ1เซนรอบลูกต่อ1วัน ช่วงพีคสุดๆอ่ะ การขยายก็เร็วนะเบ่งพูดีนะพูดีนี่ตั้งแต่60วันขึ้นไปก็จะเบ่งการพัฒนาก็จะไวขึ้นกว่าเดิมเยอะเพราะฉะนั้นน่ะการพัฒนาเนี่ยก็พอๆกันยังไงทุกพันก็ต้อง60วันเนี่ยช่วงถึงจะพีคอ่ะช่วง60วันไปแล้วอ่ะยังไงถึงจะพีค ใบองใบอ่อนก็ไม่อยากรัดแล้วช่วงนั้นลูกก็ดูเต็มที่ อัดเข้าไปใบอ่อนก็ไม่รัดยังไงก็ไม่รัด
ที่ใช้กันอยู่ทั่วๆไปทุกปีก็สูตรเร่งลูกก็มีปุ๋ยโฟโทนิก 25 30 เมทิเพกเคเมทิเพกแคลแล้วก็ CMP ครับผมก็ใช้อย่างนี้มาต่อเนื่องเรื่อยๆเรื่อยๆ7 วันถึง 10 วันครั้งครับผมพ่นต่อเนื่องไปเรื่อยๆจะช่วยขยายภูเบ่งภูอะไรได้ดีครับ หนามก็เขียวสวยครับผมรู้สึกว่าที่ใช้มาน้ำหนักก็จะดีขึ้นอะไรขึ้นน้ำหนักก็จะติด 3 4 5 โดยมาตรฐานของโรงงานที่ต้องการต้นเล็กๆผมก็เคยลองไว้ดูแล้วก็ยังไว้ได้เยอะอยู่ครับผม
เนี่ยเขาขึ้นลูกดีอะ
อืม เบ่งลูก อืม
ลูกมันจะใสดีนะเนี่ยใช้อะเนี่ย
อืมอืม
ลูกมันจะเขียวใส ทุกปีไม่เคยมีปัญหาหนามแดงนะ
ครับ
ใช้พวก CMP ใช้ปุ๋ยเนี่ย ไม่
แล้วเห็น
มันโอเคอ่ะมันตอบโจทย์อ่ะ
อืม
ลงมาบอกสวยมาก ผิวสวยมากเลยเขียว เขียวจนบอกมันบอกว่าเราของเราอ่อนน่ะพอเจาะมาเหลืองแป๊ด ก็ใช้ตัวนี้เขาตลอดเนี่ย ของเคโบไฟแหละ มันตอบโจทย์ดีฝ่าไงเราใช้แล้วมานานแล้วอ่ะ
ครับ มั่นใจเนาะ
มั่นใจ ไม่เคยเปลี่ยน <laughs> แล้วไม่คิดจะเปลี่ยนด้วย
ใหญ่
ถ้าเราไปเทียบกันก็
น้ำหนักดี
ถ้าเราไปมองดูสวนข้างเคียงที่ว่าเขาไม่ได้ใช้อ่ะหนามจะผิดกันเลยนะ น้ำหนักก็ แก่แน่นน่ะ แก่แน่นแก่ไม่ ดินไม่ลงอ่ะ น้ำหนักจะดี <laughs>
ที่ใช้ไปก็คือหนามใหญ่
ใช่ไม่งั้นจะใช้มาเป็น10 ปีแล้ววะ ไว้น้อยนี่ใหญ่จริง
ก็อันนี้ก็กลับเป็นผลดีเลยพี่เล็ก
ๆมันแบกลูกได้เยอะไง ใช่ จากที่ว่าบางคนก็อาจจะโอ้ยต้นเท่านี้ทำไมไว้ตั้ง100กว่าลูกเลยเป็นเขาก็80 90เต็มที่เขามาเห็น100 กว่าเนี่ยเขาร้องกันทุกคนเลยเนี่ย แล้วก็ปีที่แล้วมาดู ปีนี้อยากมาดูอีก
คนลงทุนน้อย ก็ย่อมได้ผลผลิตตอบแทนน้อยคนทำคุณภาพเนี่ยอยู่ได้ต่อไป